Hello ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่ unbox แกะกล่องกันมาเลยนะคะ เป็นเจ้า อิกัวน่าสีเขียว Green iguana โอ้ยดูลิ้นเขาสิทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ว้าวว้าว Duck ว้าว duck อิกัวน่านี่นะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเราใส่ถ่านหางขยับได้ด้วยทุกคนดูเลย ชอบไหม ว้าว ไปแล้วเจ้าอิกัวน่าของเรา ว้าว Police dog ว้าว นี่ไปอยู่ตัวคนเดียวเลย ว้าว โอ้ยหายไปแล้ว เจ้าอิกัวน่าเข้าไปแล้ว โอ้ว้าว สวยมากเลย แล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย